คลิปนี้เป็นคลิปที่ สาม แล้วค่ะจากหนังเรื่อง Good Will Hunting ซึ่งเราก็จะมาเรียนภาษาอังกฤษกัน ประโยคภาษาอังกฤษที่จะได้จากคลิปนี้ก็คือ I don't give a shit การใช้ unless แล้วก็การใช้ question tag มาฟังกันต่อดูนะคะ
Personally, I don't give a shit about all that because you know what? I can't learn anything from you. I can't read in some fucking book. Unless you want to talk about you, who you are. Then I'm fascinated. I'm in. But you don't want to do that, do you, sport?
เดี๋ยวมาแปลกันก่อนนะคะ เขาพูดว่า personally I don't give a shit about all that ก็คือโดยส่วนตัวแล้วเนี่ย personally แปลว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ย I don't give a shit แปลว่าฉันไม่ได้ไม่ได้สนใจไม่ได้แคร์ไม่ได้แคร์เกี่ยวกับเรื่องพวกนั้นหรอก about all that เรื่องพวกนั้นนะ because you know what รู้ไหมเพราะอะไร I can't learn anything from you. I can't read in some fucking book คือเขาบอกว่าผมไม่สามารถที่จะเรียนรู้อะไรจากคุณได้เลย ผมไม่สามารถไปอ่านมาจากหนังสือเรื่องไหนก็ได้ ถึงจะรู้เกี่ยวกับตัวคุณ unless you wanna talk about you, who you are นอกเสียจากว่าคุณจะต้องการพูดเกี่ยวกับตัวเอง บอกว่าคุณเป็นใคร And I'm fascinated. I'm in. แล้วผมก็สนใจมากเลย อยากจะเข้าร่วมอยากจะรู้ But you don't want to do that, do you, sport? แต่คุณก็ไม่ได้อยากจะบอกผมใช่ไหมล่ะ I don't give a shit เป็นสำนวนที่ไม่ทางการแล้วก็ไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่นะคะ แปลว่าฉันไม่สนใจ ฉันไม่แคร์ นอกเหนือจากประโยคนี้ประโยคที่ได้ยินบ่อยๆจากหนังก็คล้ายๆกันก็คือ I don't give a damn. I don't give a fuck ซึ่งล้วนแต่เป็นประโยคที่ค่อนข้างไม่ทางการมากๆ แล้วก็อาจจะไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่ ก็เลยไม่แนะนำให้ใช้ในกรณีที่ต้องการพูดแบบสุภาพแล้วก็เป็นทางการมากๆนะคะ การใช้ unless ก็เป็นหัวข้อที่ค่อนข้างใหญ่ก็อาจจะต้องทำวิดีโอแยกออกมาอีกเรื่องหนึ่งเลยนะคะ ซึ่ง unless แปลว่าเว้นแต่ว่า แต่ว่าเรามาดูตัวอย่างคร่าวๆจากหนังเรื่องนี้กันก่อนแล้วกัน I can't learn anything from you. I can't read in some fucking book unless you wanna talk about you, who you are. คือผมไม่สามารถเรียนรู้อะไรเกี่ยวกับตัวคุณได้เลย มันหาอ่านจากหนังสือไม่ได้นะ เว้นแต่ว่า unless นะ คุณจะยอมบอกผมเกี่ยวกับตัวคุณว่าคุณคือใคร เป็นคนยังไง เพราะว่าคือถ้าเขาบอกมาเราก็รู้แล้วไง เนาะ ก็เลยใช้คำว่า unless นะ I'm fascinated. I'm fascinated แปลว่าผมสนใจ คือ fascinated เป็น adjective นะคะ adjective ที่แบบเกิดจากเอา verb มาเติม ed เนาะ แปลว่า strongly attracted and interested คือสนใจมากๆเลย I'm in I'm in ก็เป็นประโยคที่แปลว่าแบบเออขอมีส่วนร่วมด้วยอะอยากเข้าร่วม พร้อมอะขอแบบลงมือทำอะต่อไปก็เป็นเรื่อง uh, question tag นะคะ ประโยคตัวอย่างในหนังก็คือ but you don't want to do that, do you, sport? ต้องเข้าใจก่อนนะว่าคำว่า sport เนี่ยมันไม่ได้แปลว่ากีฬาในบริบทนี้นะคะ มันเป็นคำที่ใช้เรียกผู้ชายที่ยังแบบอายุน้อยอยู่แบบเอ็นดูเขาอะหนุ่มเจ้าหนุ่มอะไรเงี้ยเนาะอ่ะก็เป็นคำหนึ่งที่เขาใช้กันนะคะ จริงๆมันมีหลายคำแหละ question tag ประโยค question tag คือการตั้งคำถาม จากตัวอย่างประโยคก็คือ you don't want to do that, do you? Do, do you ตรงเนี้ยมันจะเป็น question tag คือแบบคำถามห้อยท้าย โดยแปลว่าคุณไม่ต้องการจะทำแบบนั้น ไม่ต้องการจะบอกใช่ไหม ประโยคก็จะเห็นว่าคือประโยคท่อนหน้ามันจะเป็นประโยคปฏิเสธ ดังนั้นตรง question tag ก็ต้องทำให้เป็นรูปบอกเล่า do you.
ติดตามความรู้ภาษาอังกฤษใหม่ๆจากหนังและรายการทีวีได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพจแล้วก็ YouTube Channel ด้วยค่ะ